สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเอ็นไก่ทอดกรอบกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี เอ็นไก่วันนี้เราใช้ 500 กรัม เราใช้เป็นเอ็นแก้วนะคะ ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเขาด้วยเกลือป่นแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อลดกลิ่นคาวค่ะ แป้งทอดกรอบ ใบมะกรูด งาขาว ผงปรุงรส เกลือป่น พริกไทย รากผักชี กระเทียม และก็น้ำเย็นจัดค่ะ ค่ะก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามใน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาโขลกกระเทียมพริกไทยรากผักชีกันก่อนเลยค่ะ พริกไทย รากผักชี กระเทียม โขลกรวมกันเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดค่ะ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเรา ตักใส่กระมังไว้ก่อนเลยค่ะ เรามาผสมแป้งกันก่อนเลยค่ะ ผงปรุงรส ใส่ประมาณ1ช้อนชาค่ะ เกลือป่น ก็1ช้อนชาค่ะ แป้งทอดกรอบ เราใส่4ช้อนก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำเย็นจัด น้ำน้อยไปนะคะ เราเติมน้ำ ละลายแป้งก่อน น้ำแห้งก็เติมน้ำนะคะ ทยอยเติม เราจะไม่ผสมเหลวนะคะ เพราะว่าเอ็นไก่เนี่ยเขาก็จะมีน้ำอยู่แล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวเอาเอ็นไก่ใส่ลงไปเนี่ยก็จะมีน้ำเพิ่มขึ้น เอ็นไก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นในส่วนของเอ็นแก้วนะคะ คลุกแป้งเลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้มือก็ได้นะคะ งาขาวค่ะเพิ่มความหอม เราก็ใส่ประมาณ1ช้อนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบก็ใส่เยอะกว่านี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราใส่เพิ่มค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราไปเตรียมตั้งกระทะใส่น้ำมันกันก่อนเลยค่ะ ตั้งกระทะวันนี้เราใช้น้ำมันเก่านะคะน้ำมันก่อนหน้านี้เราทอดตีนไก่ไปนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะเราเอ็นไก่ลงไปทอดเลยค่ะ ตอนเราใส่นะคะแล้วเราก็ใช้ตะหลิวในเกลี่ยๆเขานะคะใส่ลงไปก่อนเลย ใช้ตะหลิวเกลี่ยๆเขานะคะ พอแป้งเริ่มเหลืองแล้วเราจะใส่ใบมะกรูดลงไปทอดด้วยนะคะจะได้หอม นี่เราก็ หมั่นคนเขานิดนึงค่ะเขาจะได้สุกเหลืองทั่วกัน เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ตอนนี้เอ็นไก่เราก็สุกใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเร่งไฟขึ้นค่ะ เพื่อรีดน้ำมันออกค่ะ เหลืองใช้ได้แล้วค่ะ เราปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราตักเอามาพักไว้ก่อนเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเอ็นไก่ทอดกรอบทานคู่กับซอสพริกหรือจะเป็นน้ำจิ้มไก่ก็ได้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ